สวัสดีครับมาจะเจอกับผมแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาเบิ่งวิธีการและ การซ่อมในเรื่องปั๊มน้ำของมากีต้านะครับปั๊มน้ำมากีต้า CR30 นะครับ เป็นปั๊มเปลือยส่งขึ้นแทงบนดาดฟ้านะครับลูกปืนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับดังนั้นแล้วเรามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกปืนกันแบบง่ายๆแยกตัวมอเตอร์ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนการถอดลูกปืนการเข้าลูกปืนตามนี้ท่านจะได้เปลี่ยนลูกปืนปั๊มน้ำของตัวเองได้ นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เล็กๆน้อยๆและแบบวิธีการเข้าใจแบบง่ายๆเห็นๆแบบใครๆก็ทำได้กันเลยนะครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับที่โทรมาขอขอบคุณทุกท่านและทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามกัน ดีโดยเสมอมานะครับก็ขอขอบคุณนะครับเป็น FC ที่เหนียวแน่นก็ขอขอบคุณทุกท่าน ผมก็เชื่อนะครับ หวังว่าสิ่งนี้ไม่มากก็น้อยที่จะเป็น สิ่งดีๆให้กับท่านทั้งหลายนะครับดังนั้นไปวิธีการเล็กๆน้อยๆก็ตามไปดูกันได้เลย ปั๊มมากีต้า CR30 นะครับ อ้าวแล้วมันมี CR30 มี R38 เขาดูกันตรงไหนครับอาจารย์ CR30 38 เขาจะดูกันตรงนี้นะครับผมเนี่ย ก็ไม่ต้องซูมนะสังเกตดูครับผม ทำคนเดียวซูมเข้าซูมออกไม่ไหวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ CR30 ถ้าหาก38ก็มีเลข8อยู่ตรงนี้นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยมาเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับเสร็จหน้าอาจารย์ออกแล้วนะคืออาจารย์จะมา จับตรงจุดนี้เลยคือรื้อตรงจุดนี้ประกอบตรงนี้เลยนะครับ อย่างนี้น็อตจับมอเตอร์นี่น็อตเป็นน็อตเบอร์8อุปกรณ์ใส่แล้ว ถอดเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่อาจารย์ บอกไว้ก็คือการ mark ของเราจะ mark ตรงนี้ก็ได้ mark กันไว้ไม่ให้ลืมครับ ตรงนี้ มันจะต้องมี1มี2นะจะเอาฝั่งไหน จะเอาฝั่งนี้1ก็ได้จะเอาฝั่งนี้2ก็ได้เอาฝั่งนี้2ก็ได้เอาฝั่งนี้1ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามาขีด1 1เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นอันไหนนะครับผมต้อง1กับ2นะครับ1อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราขีดแค่ขีดเดียวขีดแค่ขีดเดียวตายแล้วประกอบเข้าไปอันไหนล่ะมันอยู่ฝั่งไหนล่ะทีนี้เพราะว่ามัน1เหมือนกันนะครับ ดังนั้นต้องมี1กับ2นะครับ เสร็จเรียบร้อย เคาะออกเลย เคาะ ออกมาละ โอ้ เอาไปก่อน ส่วนตัวนี้เคาะมา เอามา ปึ๊บ เสร็จ โอ้ย ดูสิครับ แห้งไปหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้ เราก็ต้องหมุนออกก่อนนะครับผมเราต้องหมุนน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะ หมุนออกมา ใส่ภาชนะเราไว้ เสร็จเคาะ เคาะมา ดูดิ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวยังรถไฟตกรางเลยนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วอันนี้คือวิธีการเอาแยกชิ้นส่วนแล้วนะ ต่อไปเอาลูกปืนออก นะครับ การเอาลูกปืนออกมันมีหลายวิธีนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับผม บางท่านก็เคาะออกบางท่านก็ใช้ตัวดูดลูกปืนนะครับผม อาจารย์ก็จะพาทำแบบง่ายๆ บางท่านก็อาจจะมีวิธีการ อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผมจิกข้างจิกอะไรอย่างนั้น ออกแล้ว เคาะเรื่อยๆก็ออกครับผม ส่วนลูกหลังก็เหมือนกัน เคาะเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้พี่อันนี้พี่
ออกแล้ว ครับผม นี่ เคาะไปเรื่อยโอ้โหดูลูกปืนสิ มากับเครื่องเลยนะครับผม ลูกหลังก็เป็น 6200 นะครับผมส่วนลูกหน้าจะเป็น 6201 ลูกหน้าอยู่ตรงนี้ลูกหลังอยู่ตรงนี้ 6200 ลูกหลังลูกหน้า 6201 นะครับผม ต่างกันแค่เบอร์เดียวครับ อันนี้ลูกเก่า ลูกเก่าอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับผมเอาไว้เป็นลูกรองเวลาเราจะเข้าลูกปืนนะครับผม เอาจาระบีหรือเอาน้ำมันเครื่องหล่อลื่น นะครับสักหน่อยนึงนะครับ ให้เขาลูกปืนลงง่ายๆนะครับผม อันนี้คือลูกเก่าที่เราจะต้องมาใช้เป็นลูกรองไปนี่ เสร็จปุ๊บ ตั้งเลย เด็กส่งมา เคาะลงไป ให้มันดังปัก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 ดังแบบแน่นๆนะครับผมลูกปืนถึงจะเข้าสุดนะครับ ต้องให้แน่นๆให้ดังปัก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  เนี่ยมันจะดังแตกต่างนะครับผม เสร็จเรียบร้อย ต่อไปลูกหลัง จะไปเอียงนะครับผมเอียงแล้วลูกปืนมันจะฝืดนะครับ เคาะลงไปเลยลูกรองเคาะลงไป เสียงดังปัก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 เงี้ย สุดละ เสร็จ ลูกรองลองอย่างนี้ อันนี้พอดีนะครับผมไม่ต้องใช้เหล็กส่งลูกหลังเนี่ยลองแค่นี้ก็พอ ครับอันนี้คือวิธีการเข้าลูกปืนแบบง่ายๆนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบตัว มอเตอร์กันนะครับ โอกาสเสียน้อยมากถ้าหากเรามีจระบีรอง ตรงฝาหน้าหรือบูทไว้อย่างนี้นะครับผม เอาลงไป คอน นี้ ครับ ขึ้นมา เคาะไล่ลงไป ครับผม เคาะไล่ลงจนสุด สุดเสร็จปุ๊บ น็อต กับลูกปืนน็อต
ครับยี่ห้ออะไรครับผม คือพี่ปกติแล้วถ้ามันเดินอย่างนั้นอ่ะค่าสปริงมันจะเพี้ยนแล้วสุดท้ายตอนจบมันก็จะค้าง
แน่น
ค้างในที่นี้ก็คือมัน ร้อนเกินครับหน้าหัวแคมมันละลายครับมันก็ค้าง
จับน็อตให้แน่น
ก็คือมันเสียแหละพี่เรา ไม่ได้ครับผม200 บาท 300 บาทอะไร ตัวหนึ่งต่อมาตัว5คิว ถ้าเปลี่ยนถังแล้วไม่น่าจะมีครับ เพราะว่าตามันจะไปแบบ
ตรงละ นะครับผม
ถ้าเปลี่ยนถัง
เสร็จปุ๊บ เอา ไปทีนี้ ต่อไป
ไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ตัวจานบินถ้าเกิดมันเสียมันอะไรมันก็จะดูดน้ำไม่เข้า
มอเตอร์ ครับผม
ใช่ครับถ้าระบบการร้อนมีเป็นของเทียบครับของเทียบของแท้ของแท้อยู่ประมาณ 150ของเทียมอยู่150
ข้างๆเขาก็เป็นอู่ซ่อมรถครับผม นี่
ใช่
ตรงไหมอ่ะตรง
ใช่
mark
พี่ก็เอาถอดตัว
ตรง mark
มา ดูที่ร้านนี้ได้เลยน่าจะใช้
ตรงเห็นไหมครับ จะมี mark อยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดเรามี mark แล้วนะ แป๊บเดียวนะครับ เข้าได้เลยปุ๊บเลย แต่ถ้าเกิดไม่มี mark ที่เราจะ mark ไว้นะ
ถ้างั้นพี่ก็
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จานบินถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าพี่เปลี่ยนมานานแล้วพี่ก็เปิดลูกยางก็ได้ครับ
วันนี้อาจารย์ สอนตรงจุดนี้ ให้แค่นี้นะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนมาแล้วถ้าตัวออโต้พี่เดินรัวๆอย่างนั้นนะมอเตอร์มันจะค่อนข้างร้อน
ปึ๊บ หมุนน็อตให้แน่น
ยางเสีย มีแปด
เสร็จเรียบร้อยหมุนน็อตให้แน่น หมุนน็อตให้แน่น เรียบร้อยครับผม นี่ครับลื่นฟืดเลยเห็นไหม เคาะไล่นิดนึง ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประกอบแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับตอนนี้เราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ของเขาก็จะครบเซตครบชุดก็เป็นแบบนี้นะครับผม ก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ทำสี ให้ใหม่นะครับผมทำสีให้ใหม่ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การหลักวิธีการไม่ยากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มมากีต้า CR30 CR38 เป็นปั๊มฮิตาชิฟูจิก้ามิตซู หรืออะไรก็ช่างนะครับผมวิธีการเปลี่ยนลูกปืนถอดลูกปืนแยกลูกปืน ก็แบบนี้นะครับผมคล้ายคลึงกันหมดนะครับผมแต่มันจะแตกต่างอยู่ที่ว่าอะไรบางชิ้นบางตัวจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองแต่วิธีการรื้อการถอด การเอาลูกปืนออกการลูกปืนเข้าเหมือนกันหมดนะครับผมโครงสร้างเดียวกันหมดดังนั้น ผมก็หวังว่าหลายๆท่าน คงเป็นและเก่งกันแน่นอนดังนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC แล้วก็ตั้งใจดูแล้วก็ฝึกฝนเอานะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ